ก็สวัสดีครับมาพบกับช่องปอโต้หนึ่งนะครับ วันนี้ปอโต้ก็จะมาเล่นแรงค์ใหญ่นะครับ กับพี่กับ ไข่ต้มแล้วก็น้องนะครับ แล้วก็จะไปเชิญเลยนะครับ แล้วก็เชิญไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ไม่น้องไม่เข้าเหรอครับงงมากเลยนะครับ เชิญเป็นล้านล้านรอบก็ไม่เข้า โอ้ my god ทำไมไม่เข้านี่ โอ้นี่ไงเข้าแล้ว แล้วก็ เฮ้ยทำไมไข่ต้มไม่เข้าล่ะ
ก็คือครับ
กดเลย
เออ ว่าดี
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
เท่านี้ก็น่าจะ เท่านี้น่าจะไหว
เจอแรงแกนมาเต๋อ น่าจะได้อยู่ มาแล้วครับทุกคนเจอห้องแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตานี้จะได้ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆน้องๆอากงอาม่าอาปู่อายายอาแปะ ลุงข้างบ้าน ก็ มาดูกันได้นะครับตอนนี้ผม เอา
ต้องได้ top แล้วเป้า ติดท็อปหนึ่ง
ต้องได้ ท็อป 1แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเจอตึงมากเลยนะครับ เจอตึงตาย
ชอบสำเนียง
โอ้โหแบบตึง มาแล้วครับ เอ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แดนชำระ บาป อันนี้นะครับเราก็จะให้ผู้เซียนทางโจโฉนะครับพาโดดนะครับ
เล่นเล่น
อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะ
โจโฉ
แพ้หรือเปล่า
โจโฉ มันโจโฉว่าอย่างนี้
มาละมาละ
โอเคน่าจะดูประมาณไปแถวนั้นไหม <laughs>
ได้
คือ ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยแบบนี้
นานเป็นแบบล้าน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 ปีอะครับ
โตคือโตเลยก็ไปเหนือวันนี้
ใช่แล้ว
อ้าวโอ้ยยำเสียงอีกแล้วจบแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย โคตรตึง
และชิบหายเลยมันไปไม่ถึง
ว้า ว้าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ตกลงกลางน้ำซะด้วย
โดนตี
วิ่งครับ
วิ่งบนน้ำเหรอว่ายน้ำดิ
นี่นี่นี่วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้
ว้า ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
ำผมขับ ผมเอาเรือมาขับแทนเงิน
เออ หนี หนี หนีครับ
มัน
เฮ้ย มีตัว
ใช่ มีตัวคุณอะแบบเล่นเล่ร่อน หัวน้องๆอย่าเล่นเล่ร่อน
เออ มีตัว มีตัว ช่วยด้วยช่วยด้วยสวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย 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 ซ้ำเลย ซ้ำเลย ซ้ำเลย
แล้วว่าไม่มีปืนนะจ๊ะ หาปืนไม่เจอ พี่ก็ไม่หาปืน
เออ เฮ้ย โคตรตึงครับ จอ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  เจ็บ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 
บายบายขอเร็ว
ไอวอลก็เยอะเกินอ่ะบางที
หัวแตก
ขอเร็ว
headshot ครับ headshot headshot เฮ้ย อยู่ในอยู่เวฟโฟนี่ ตอนนี้น่าจะเจอ rank Grandmaster นะครับ ดูทรงละ
เออแรงอะไรก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะ
ใช่ใช่แล้ว วิ่งไปเจอแบบ โคตรตึง
ไม่เราจะเจอเขาตบหน้า
โอ้ แบบวิ่งมาแล้วตายเลย อันนี้ก็ไม่เอานะครับ
ใช่เราจะเป็นแบบนั้น
หน่วยสายแจก อ้าว อ้าว เรียบร้อย ไปแล้ว หมุนไปแล้ว
ระวังคนด้วยแล้วกัน
แถวนี้โคตรเถื่อน ใครไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ผมได้ครับแต่ผมอยู่ในน้ำ
<laughs>
โอ้ชิบหายแล้วโดนเล็ง
เออ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้
เพื่อ
my god อยู่ในอยู่ UFO เราเนาะ ฮะไม่มีลูกกระสุนซ่องเลยอันนี้ไงจะเล่า
ผมไม่อยู่นะเอาง่าย
ภาพอะไรไม่รอดแล้วเนี่ยสภาพ
โอ้โหโหเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เจอตึงจัดจัด ตึงมากมาก เก็บของให้หมดเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
แถวนี้เถื่อน
มีโตมีโต เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วสองตัวสองตัวสองตัว สองตัวสองตัว สวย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  สวย อุ้ย
เฮ้ย ยิงมาหน่อยจะตายแล้วนี่ยิงดิสิยิง
ยิงครับ
โอ้ตายมันชุบกันละ
เรียบร้อย
ทำไมไม่ยิงตั้งแต่แรกอะ
เฮ้ยโคตรตึง เก็บเหรียญแล้วไปชุบ
เก็บเหรียญแล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เก็บเหรียญ
เล่นเลยวะ
ไม่ต้องชุบวงตายเก็บเหรียญ
ไม่ซ้ำหรอครับพ่อคุณครับไม่ซ้ำหรอไม่ไปเก็บเหรียญด้วยหรอครับ
เก็บเหรียญแล้ว
เนี่ย
ชุบวงก็ได้อะ
ชุบ จะไปไหน
เอ้ย ว้า
พันยาพันยาพันยาก่อน
พันยาเราชุบวงไปเลย เอา
ผมไม่อยาก
มาก่อน
ไม่อยากไอ้กน มารอดแล้ว
โอ้ยไม่โหนสลีอีกตานี้ตายแท้
สภาพแบบนี้ไม่น่าให้เล่นด้วยเลย
เจอตึง
ไม่น่าให้เล่นด้วยเลย
แต่ผม
เว้ย
สภาพแบบนี้แหละ
คือยาก็ไม่พันน่ะ
ตาย
เอ้าผมไม่มียา
ตาย
คนไม่มียา
ไม่มียาไม่มียา
เออ
คือในสุดแต่ละคนคือไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เหลือ
ยามีเป็นล้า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 นกล่องนะครับ
ในศพพี่มียา7กล่อง ทำไมไม่เก็บอ่ะ ด้านหน้ามีตู้ทางซ้ายไปชุบก่อนนะ
มีเหรียญหรือเปล่า อย่าตายวงก่อนเด้อ
เดี๋ยวรีบชุบ
แถวนี้ไม่น่ารอด
ชุบที่
สวย ชุบชุบ
จุบเดี๋ยวก็เลี้ยง
ตายวง เรียบร้อย
ตก ตายไปแล้ว
แบบนี้ไม่น่าไหว
เก็บว่า ในศพมียาตั้งเยอะไม่รู้จะเก็บ
ใช่พี่เหนือ พี่เหนือ
แลนก่อนครับ ใครสิไปอยู่ล่ะครับพี่น้อง
ก็ลบอย่างเดียว เก็บเหรียญแล้วไปชุบหน่อย
ชุบแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห
มีคน
ไอออกจากกัน
เออโต้เกมต่อไปเพื่อนพี่จะเล่นด้วยนะ
โอเคโอเค
สองคน ก็น่าจะครบตีพอดีตามตีเดิม
วงมัน โห จะตายไหมวะเนี่ย
ไปแถวตู้ชุบก่อนก็ได้ ถ้าลงมาแล้วจะลงตรงไหนไม่มีของให้ฟาร์ม
นั่นดิ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าเนี่ยเวลาไปชุบ
ไม่มีคนยิงไม่มีคนยิง
ชุบแล้วเดี๋ยวไปชุบอีกหนึ่งเดี๋ยวไปชุบน้องเก็บเหรียญเดี๋ยวไปชุบน้อง
เดี๋ยวดูคนด้านบนให้มีไหม เคลียร์ไม่ยังไม่มียังไม่มี
โอเค
โล่งอยู่โล่งอยู่ โอเคโอเคไม่มีอะไรไม่มีเลย ได้ SVD
อือหืออย่างนี้ก็เล่นยากสิเนี่ย เล่นยากละ
โดนยิงโอ้นอ
โอ้โห เอ้ยมีตัวไปรอ จะดาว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 แล้ว
แต่ไม่มีปืนไงจะไปสวนไม่ได้ไงอ่ะ
เออ เออ สวย
ตาหนึ่งแล้ว
หลัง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 
มันไงผมมันเลย
น่าจะอยู่ด้านบนนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง โอ้ my god
โอ้ขอบคุณมากศพนี้ก็คานมาอยู่ตรงถูกที่พอดีเลย
เอื้อ
ของหายไปในพริบตา
วิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อน เพื่อ แบบนี้น่าจะเล่นยาก
ยากมากเลยเฮ้ยคนด้านหน้า
วิ่ง
มี
หลบ
ไอ้วอกี่ลูกมีไอ้วอกี่ลูก
ไม่มีเลย
เมาเมา
มีตัว ขับมอเตอร์ไซค์มีตัวขับมอเตอร์ไซค์
มีอยู่10 ลูกเมา
อู้ กลัวมอเตอร์ไซค์มันลงมาใส่ พอแล้วพอแล้ว กลัวข้างบนยิงจังเลย วิ่งข้างล่างได้
ถ้าวิ่งเข้าไปใต้สะพานแบบมองไม่เห็นก็ดีเลย ยิงเลยยิงเลยเปิดเลย เห็นไหม
เดี๋ยวละ มันรู้ตัวมันรู้ตัว สวย
ตายแล้ว
M79 อันนี้มี M79
โอ้โหไอ้วออย่างเยอะเลยมาเก็บเอา
โอ้โหโคตรเยอะ มีเยอะทำไมไม่ตั้งล่ะเนี่ย
น่าจะโหลดนะพี่
วิ่งก่อนวิ่งก่อน เอ้ยมีตัวหุ่นสลิง อุ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวระเบิดเชี่ยแล้วไง
วิ่งวิ่งวิ่งซ้าย วิ่งซ้ายขึ้นได้
ถือทอมสันไว้รอเลยถือทอมสันไว้รอ
เข้าหัวไปแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่งออกซ้ายซ้าย ซ้ายเรื่อยๆเลย
อุ้ยมีตัวขับบิ๊กฟุตอีก โอ้ข้างหน้าก็มีตัว เยอะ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 
ไอ้ตอนไหนทุกอ่ะ
มีเหรียญอยู่2,900นะแต่มันหาจังหวะชุบไม่ได้
โอ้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  ไปยากอะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยบัลใช่ไหมวะ แรงชิบหายเลย
มีตัวไปเก็บ airdrop โอ้ my god ดาวหนึ่งอะนะโอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย สวยสวย หลัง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 มา มันมาละ หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เออ
ดาว
สมเด็จพระพยอชัยยะ
เออ
ลูกผมหน่อย
ดาว
เชี่ยโดนยิงเรื่อยๆเลย
โอ้ยจะตาย ข้างบนก็มีโอ้โห สวยสวย ข้างบนมีระวัง
ไม่ได้กลัวด้าน
อืมฮึ
ทางนี้ก็มีคนโอ้โห
จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตาย เจ็บเจ็บเจ็บ สวยหมดเต้ชนะโอ้ my god
บอกไงติดท็อปไหนก็ได้ที่นั้นแหละ
โอ้โห บวก 47 โอ้ my god ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณคร
โหลฮัลโหลั
บ
โอ้โห